ปีนี้ที่น่าสนใจของแบรนด์สิริวัณณวรีก็คือมี mini skirt ที่อยู่ด้านหลัง และมี mini skirt ที่ very short แต่ไม่โป๊เพราะว่า เรามีเป็นกระเตงอยู่ข้างใน อีกอันที่น่าสนใจสำหรับคอนี้ก็คือว่าในแง่ของงานปักหรืองานทำเสื้อผ้าหรืองานกระเป๋าก็คือใช้ราเฟีย ใช้หญ้าราเฟียมาเป็นการถัก เป็นครั้งแรกของสิริวัณณวรีที่ใช้งานถัก เข้ามา garment กับกระเป๋าแล้วก็รองเท้า แล้วก็ส่วนใหญ่งานปักเนี่ย ถ้าไม่ใช่เป็นพิมพ์ที่เป็นสีแดงเนี่ย ก็จะเป็นงานปักที่เป็นพาสเทล อย่างเนี้ยก็จะเป็นพาสเทล เราจะปกติเนี่ยถ้าเราจะนึกถึงเวลาแบบอินเดียอะไรเงี้ย มันก็จะดูเร่าร้อน spice แต่ว่ารอบนี้เราอยากทำให้มันรู้สึกว่ามันสีสันมันดูเป็น ฝัน เป็นพาสเทลเบาๆ แล้วก็มี